สวัสดีครับคุณพี่เชิญได้นี่ราคาพิเศษ3ขวด50หมุนวงล้อ1รอบ4ขวด50ก็หมุนอีก1รอบ มีให้เลือกชาเขียว หรือว่าจะเป็นน้ำสมุนไพรชอบแบบไหน ชอบแบบไหนก็เลือกเอาได้เลยนะครับ เอาเท่าไหร่ดีครับ เอาไปอย่างละรสเลยไหมอย่างละขวดเลย
สวยไหม
สวย
อาใจ เดี๋ยวจุนมองกล้องหน่อยค่ะ
ทำไมเขาจุดเยอะจัง แม่ทำไมเขาจุดเยอะจัง ชอบมากเลยค่ะตอนกลางคืนเขาจุด ถ้าเกิดมาตอนเช้าพี่เอิร์ธจะไม่ได้เห็นนะคะ โอ้ยยังไม่หยุดเลย
โอ้ สวยมากเลย สวยไหมคะ
สวยค่ะหนูชอบมากถ้าวันหลังพี่เอิร์ธมากับหนูอ่ะหนูก็จะแบบ แบบนี้เลย
พิธีเปิดนะครับพิธีเปิดไหลเรือไฟนะครับนครพนม 2566 นะครับ ตอนนี้เรือไฟโชว์ก็วันแรกเนาะ
ถ้าพี่เอิร์ธมากับ ถ้าพี่เอิร์ธมากับหนูพี่เอิร์ธก็จะได้เจอและพี่เอิร์ธก็จะแบบ
โอเคเนปจูนไปยืนดีคะ
เห็น
พี่เนปจูนไปยืนดีคะ โอเคเนปจูนพูดดีคะ วันนี้เนปจูนมาทำอะไรคะ
ที่ นครพนมค่ะมาไหลเรือไฟหนูก็แบบเห็นพลุด้วยนะคะ
โอเคตอนนี้อยู่ข้างหลังเนปจูนคืออะไรคะ
เขาจุดหลายรอบ
เรืออะไรคะ เรือไฟใช่ไหมคะ
ค่ะ ถ้าวันหลังพี่เอิร์ธมากับหนู
อันนี้เขาเรียกว่าแม่น้ำอะไรคะ
น้ำ หยุดนะคะ
แม่น้ำโขงใช่ไหมคะ
ค่ะทุกคนค่ะถ้าพี่เอิญมากับหนูก็แบบ
ฝั่งนู้นล่ะคะฝั่งนู้นประเทศอะไร
อย่าถามเยอะ
ฝั่งนู้นประเทศอะไรคะ
ประเทศลาวเหรอ
อ๋อประเทศลาว
ข้างหลังถ้าพี่เอิญมากับหนูนะคะแบบหนูก็จะนั่งแบบนี้ถ้าพี่เอิญมาตอนมืดเอิญก็จะได้เห็นไหลเรือไฟก็เห็นพลุ สนุกมากเลย สนุกมากเลยนะ
วันนี้วันแรกนะครับพิธีเปิดนะครับไหลเรือไฟนะครับ งานประจำปีของจังหวัดนครพนมนะครับ ก่อนที่จะออกพรรษานะครับ
ไม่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 ด้วยหนูตลก
ไหม พี่จูนก็ซื้อสายไหมไปเรียบร้อยนะครับ
นกกินหมดแล้ว
ครับ ที่เรากำลังเห็นอยู่ก็คือเรือไฟนะครับ เรือไฟโชว์วันนี้วันแรกนะครับ ไหลอยู่2ลำนะครับ แล้วก็กระทงโคมไฟอีก 2,000 นะครับลอยตาม ลำแม่น้ำโขงนะครับ ตอนนี้ ผู้คนก็ตอนนี้ก็เริ่มทยอยมานะครับรอชมนะครับเรือไฟ นะครับที่ ริมฝั่งโขงนะครับที่หน้าไปรษณีย์นะครับของจังหวัดนครพนมนะครับตอนนี้
หลากสีนั้นอ่ะ หลากสีนั่นเห็นไหมน่ะเนี่ยมันมีเยอะเลย อะไรอะหลากสี
โดรนค่ะโดรน
อะไรอะ โดรน นี่นะคะ นี่หันไปทางนู้นก็จะเจอแบบไฟนะคะหันไป นี่แล้วก็ทางนี้ด้วย มาดูแบบ ซื้อสายไหมก็แบบบางคนก็หัวเราะนะคะแล้วก็ บางคนก็แบบแชร์แบบกรี๊ดนะคะเพราะเห็นพลุค่ะแล้วก็ ดู เรือนะคะ นี่ค่ะแล้วก็บางคนก็ เล่นสนุกอะไรแบบนี้เล่นบ้าง
โอเคตอนนี้พี่เนปจูนนะครับก็วิ่งเล่นอยู่ตาม ลำแม่น้ำโขงนะครับเนาะเพื่อที่จะรอดูการ ไหลเรือไฟนะครับ ลำโชว์นะครับวันนี้มีอยู่2ลำตอนนี้เพิ่งจุดนะครับลำแรกนะครับตอนนี้ นะครับก็พวกเราก็นั่งรอชมนะครับ นี่นะครับเรือไฟลำใหญ่นะครับลำที่สองนะครับก็ ไหลออกมาแล้วนะครับ ครับมือแรกนะครับไหลอยู่สองลำนะครับ อันนี้ลำที่สองนะครับ งามขนาดนะครับอันนี้ถือว่าเป็นบุญ ประจำปีของจังหวัดนครพนมนะครับเนาะไหลเรือไฟก่อนออกพรรษานะครับ มีพญานาคนะครับแล้วก็ พระเจ้าอยู่หัวนะครับรอ รัชกาลที่9นะครับ
ระวังมันตก โอ้ย มุกนายอัพเลย นั่นไงเรือไฟมันจะตั้งชื่อมันว่า
ครับทุกคนครับมาเบิ่งนะครับมือแรกนะครับเนาะ
แสงไฟอันนั้นคืออะไร อยากรู้อุ้ยนั่นไงพู นั่นไงพูนั่นไง
ผู้นี้ผู้
สวยมาก สวยสวยสวย ทำได้ดีมากเลยครู ฉันจะบอกว่าทำได้ดีมากเลย
เนปจูน เนปจูน ดูพลุเลยลูก
ได้นั้นก็ไม่ได้
นั่นไงพลุมันไปนู่น
รู้แล้ว
เสื้อไปตรงไหนนะ ลานพญานาคนั่นใช่ไหม
อยากได้โง่ ขอนั่งนะ ถ้าเธอไม่กล้า
โอ้
เร็วนะ ระวังด้วยนะตรงนั้นระวังโดนนะจ๊ะ เขาไม่โดดแต่เราโดด เราต้อง
อืม
อยู่นี่แบบเขา
นี่ไงมาแล้วเรือไฟ
อืม
อืม เนปจูนมานี่ลูกเร็ว
นาฬิกาทำไมไม่ทำ ทำไมพ่อทอมไม่เห็นซื้อไอ้โทรศัพท์ ทำไมพ่อไม่ซื้อโทรศัพท์ให้หนูพ่อทอมแล้วทำไมตัวเองมีตังค์ซื้อของตัวเองทำไมหนูไม่มีอ่ะ
อะไรนะ
ทำไมหนูไม่มีทำไมพ่อทอมอ่ะมีแต่ซื้อของ ทำไมพ่อซื้อโทรศัพท์ได้พ่อมีตังค์ซื้ออะไร
พาเดินนี่ครับ เดินไปฝั่งนู้นเดินไปอีก
ได้ไหม มันปิดยังไง เอามันปิดแล้ว พ่อตอนมีไฟมันจะเป็นยังไงไม่รู้ นี่นะคะ ไฟมันเดินนับหนูอะ
เออก็เดิน
มานี่ ตามพี่มา
เอาให้เวลาทำใจหน่อย พร้อมแล้วบอกนะครับ ดีเจจะได้ออกจากไป โอเคพอแล้วเนาะ ทำใจพอยัง คิดถึงพ่อแก้วแม่ขวด
เอายามันเร็วกว่าไง
ได้ตังมาก็ลงขวด ไม่มีตังก็ไปยืมก็ลงขวดนะฮะ ไม่รู้พูดอะไรกันสองคนนี่งุ้งงิ้งงุ้งงิ้งอยู่สองสาวนะ มานี่มานี่เดินมาคุยกันอยู่ในตรงนี้นะ มีเก้าอี้สองอันตรงนี้นะมา ซื้อบัตรมานั่งตรงนี้ มีอีกหรือเปล่าครับก่อนจะไปใกล้จะกลับนะขยับมาเลย music ครับผม
ต้องลงมานะ
ช้าๆ 5 6 7 8ยกไปค่ะพร้อมแล้วค่ะ พร้อมแล้วส่งซิกนะฮ สาวๆพร้อมแล้วลุยเลย อีหลีบ่ อีหลีเนาะเออเฮ้ย คนบ้านเดียวกันตัวนี้
แล้วเจ้าก็หาเกาคือกันนะ
อ่ะ วู้ฮู้ หยอกหยอกอันนั้นน่ะเฮ้ยแต่อยู่บ้านไหน อยู่บ้านไหนครับ แม่นบอกแต่อยู่หมู่ไหนเนี่ย One two three จับดีๆเด้อ เออ
พอมันก็ลบได้อะนะ
ซิกมา ยังมา บรรยากาศสตรีกับทีมงานนะครับผม
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
แวะเวียนเข้ามาเลยนะฮะกับ Music Express นะครับ ซิกไปเลยพี่น้องเลย ไหวเปล่าเสื้อดำเสื้อแดงนะฮะเบียดกันแล้ว ชุดเชิญระวังแว่นร่วงด้วยนะครับผม ใส่ดีๆนะครับระวังแว่นร่วงนะฮะ โอเคครับรอบนี้ขอบคุณเลย พอยังพอยัง <laughs> ชุดเชิญ เยอะเยอะ ซิงต่อเลยนะฮะ ยังไม่หมดรอบนะครับ ขยับมาครับวัยรุ่นสาวๆหนุ่มๆน้องๆด้วยนะฮะหนูๆครับ เสียงมา เยอะเยอะเยอะ
เฮ็ดอยู่นะเฮ็ดอยู่ว่า อะไรเฮ็ดบ่เป็นอะนะน้อยๆนะ เอาเอา
ไหวเปล่าไหวเปล่าไหวเปล่า ไหวโอ้ย เป็นห่วงครับเป็นห่วงทุกคนเลย ผมมี เยโซ โอ้ย พอยัง พอเปล่า เอาอีกสองรอบรอบหนึ่ง
พานางมาเล่นครับ พานางมาเล่นเด้งดึงอีกตามเคย เล่นเต็มที่ครับ พามาปล่อยแล้วครับวันนี้ครับ โอ้ฝั่งนู้นใหญ่เลยครับ สุดยอด